เทศน์อบรมพระวันที่สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เทศน์ให้ฆราวาสฟัง เทศน์จิตรู้อย่างเดียว รู้ดีชั่วเป็นต้น เป็นกริยาของจิตที่มีสติปัญญาเป็นเจ้าของผู้ควบคุม จิตเป็นตัวทำให้สัตว์เกิด แก่ เจ็บตาย ไม่มีวันอิ่มพอ กันนี้นิ่มนวลตลอด ฆราวาสฟังอรรถได้
พูดเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าธรรมจิตเป็นของสำคัญ วันนี้ก็ต้องย้ำอีก ว่าจิตเป็นของสำคัญ จิตเป็นธรรมชาติรู้ มีรู้อย่างเดียวจิต รู้ดีรู้ชั่ว รู้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์นั่นเป็นกิริยาของจิต แสดงออกว่าเป็นเรื่องของสติบ้าง เป็นเรื่องของปัญญาบ้าง แต่จิตแท้ๆไม่มีกิริยา อาการออกใช้เป็นความรู้เท่านั้น กิริยาแสดงออก จากจิต ก็รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์ รู้นินทารู้สรรเสริญ นี่เป็นกิริยาอาการออกมาแล้ว สิ่งเหล่านี้ เป็นของไม่แน่นอนเพราะเป็นกิริยา เป็นอาการของจิต มีการเกิดการดับรับทราบแล้วก็ดับไปดับไป เช่นเดียวกับ ท่านเรียกว่าวิญญาณคือความรับทราบจาก อายตนะภายนอกเช่นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส เข้ามา สัมผัสกับทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ทำให้เกิดความ วิญญาณขึ้นมา คือรับทราบ ตามขณะที่สิ่งนั้นมาสัมผัส แล้วดับไปในขณะที่สิ่งนั้นผ่านไป ความรู้อย่างนี้ท่านเรียกว่า วิญญาณ หรือเรียกว่าอาการของจิต เช่นสังขารความคิดความปรุงก็เป็นอาการของจิต จิตเมื่อแสดงอาการแล้วก็หาประมาณไม่ได้ แต่เมื่อไม่มีอาการใดไม่แสดงอาการใดเลย ก็มีอย่างเดียวคือรู้ แต่รู้ของเรากับรู้ของท่านผู้บริสุทธิ์นั้นผิดกันมาก รู้ของเรามันมีสิ่งเจือปนอยู่ภายใน รู้ของพระกินาศพคือพระอรหันต์ท่าน ไม่มีอันใดเจือปนมีแต่ความรู้ล้วนๆ ความรู้ล้วนๆที่มีอะไรเจือปนนั่นแหละ เป็นความรู้ที่วิเศษเป็นความรู้ที่อัศจรรย์ เป็นความรู้ที่ทรงไว้ซึ่งความสุขเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิฐานของจิตที่บริสุทธิ์ สุขก็เต็มภูมิ คงเส้นคงวา ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แปรปรวนเหมือนโลกทั้งหลายเหมือนอาการต่างๆซึ่งมีอยู่ในโลก ซึ่งเต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่จิตนี้ไม่เป็นอย่างนั้น นี่หมายถึงจิตของท่านผู้ชำระ ได้ บริสุทธิ์เต็มภูมิแล้ว แต่หลัก แห่งการท่องเที่ยว ในวัฏสงสาร คือในภพชาติต่างๆนั้น จิตเป็นหลัก จิตเป็นตัวสำคัญจิตเป็นตัวการ ท่านจึงเรียกว่า สังสารจักรก็คือหมายความว่า ความเปลี่ยนไปตาม กฎแห่งกรรม เพราะจิตอยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งกรรม กรรมพาหมุนไปอย่างไร ก็ต้องเป็นไปตาม กฎแห่งกรรมนั้น เนื่องจากจิตยังไม่พ้นวิสัยของ ของกรรม นอกจากจิตพระขีณาสพท่านนั่นท่านพ้นแล้ว ขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่เข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยไม่ว่าสมมุติดีสมมุติชั่วสมมุติประเภทใด ท่านอยู่เหนือสมมุติ คำว่าเหนือก็คือว่าไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้ จิตนั่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไร เป็นความรู้โดยหลักธรรมชาติของตนอยู่เช่นนั้นเมื่อบริสุทธิ์เต็มที่แล้ว นี่นี่เป็นที่สุดของจิต สุดที่ตรงนี้ สุดที่ตรงบริสุทธิ์ การท่องเที่ยว เกิดแก่เจ็บตายในภพน้อยภพใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน เมื่อมาสิ้นสุดก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้ เหตุใดจึงต้องมาสิ้นสุดที่ตรงนี้ เพราะสาเหตุที่ให้ท่องเที่ยว ได้แก่เชื้ออันหนึ่งที่แฝงหรือแทรกซึมอยู่ภายในจิต หมดสิ้นไป มีแต่จิตล้วนๆ จึงไม่เข้าไปปฏิสนธิใน ภพกำเนิดใดทั้งสิ้น ถ้ายังไม่บริสุทธิ์ เราจะปฏิเสธ ว่าตายแล้วไม่ได้เกิด หรือจะเป็นความเห็นโดยโดยถ่ายเดียว ตามความเข้าใจของตนว่าตายแล้วสูญก็ตาม ธรรมชาติอันนี้ไม่เป็นไปตามความเข้าใจความคาดหมายของผู้หนึ่งผู้ใด เพราะธรรมชาตินี้เหนือความคาดความหมาย แต่เป็นใหญ่ในตนของตนเอง คือเรื่องของกรรม สัตว์โลกจึงต้องหมุนไปด้วยกัน ไม่ว่าชนิดใด ไม่ว่าสัตว์ในน้ำบนบกบนอากาศ ภพละเอียดภพหยาบ เช่นพวก ภพที่เป็นทิพย์ อย่างภูตผี เทบุตรเทวดาอินพรหมเหล่านี้เรียกว่าภพละเอียดที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ แต่จิตก็ยัง ไปกำเนิดเกิดได้ในภพเช่นนั้น ภพหยาบๆเช่นภพสัตว์ภพบุคคล เกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคล ในน้ำบนบกก็เกิดได้ขอแต่กรรมพาให้ไปเกิด กรรมเป็นผู้กำหนด กรรมเป็นผู้ พาให้ไป ในระหว่างที่จิตท่องเที่ยวต้องท่องเที่ยวเพราะอำนาจแห่งกรรม ไม่ได้ท่องเที่ยวเพราะอะไร ท่านจึงสอนให้สร้างกรรมดี เพื่อกรรมดีนั้นจะได้พาไป ในเวลาที่ยังไม่ได้พ้นโลกพ้นสงสารพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายในภพน้อยภพใหญ่ ก็ขอให้เป็นสุข ใน ระยะแห่งภพนั้นๆก็ยังดีเช่นเดียวกับเราเดินทาง มีเครื่องป้องกันตัว ร่มเราก็มีรองเท้าเราก็มี ฝนตก แดดออกเราก็กั้นร่มกันฝน ร้อนทางพื้นเรา ก็ใส่รองเท้ากันร้อน ไม่ร้อนแผดเผาไม่หนาวจนเกินไป เพราะมีสิ่งป้องกันตัว สิ่งป้องกันตัวนั่นแหละเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งหลายได้ ผิดกับคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวใดๆอยู่มาก มีคนสองคนเดินทางไปด้วยกันนั่นแหละ คนหนึ่งไม่มีเครื่องป้องกันตัวอะไรเลย ฝนตก ก็ถูก แดดออกก็ถูก เรียกว่าตากทั้งแดดทั้งฝน ทางพื้นก็ร้อน ข้างบนก็ร้อนข้างล่างก็ร้อน คนทั้งสองนี้เดินทางไปด้วยกัน ในระยะทาง ขนาดเดียวกัน จะมีความบอบช้ำต่างกันอยู่มาก คนผู้มีเครื่องป้องกันตัว มีความบรรเทาทุกข์อยู่ในตัว ไม่เหมือนคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวมีแต่ความทุกข์ เต็มที่เต็มฐานนี่ การท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสารก็มีลักษณะเช่นนั้นไม่ผิดจากสิ่งนี้ไปได้เลย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้สร้าง เครื่องป้องกันตัว จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนคนเดินทาง จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางต้องมีเครื่องป้องกันตัวและเสบียงกรังต่างๆไม่ ให้เพื่อไม่ให้อดอยากขาดแคลน ในเวลาเดินทาง เดินไปก็ต้อง มีสิ่งเสวย มีสิ่งอาศัย อยู่ก็ต้องมีสิ่งอาศัย จะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้ เพราะไม่ใช่พระนิพพาน พระนิพพานนั้นเป็นผู้พอแล้ว จิตที่บริสุทธิ์เต็มภูมิแล้วเป็นจิตที่พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ต้องการอันใดเข้าไปส่งเสริมเพราะไม่มีความบกพร่อง แต่จิตธรรมดาสามัญทั่วๆไป ยังต้องอาศัยการส่งเสริมการบำรุงการรักษา การไปก็ จึงต้องอาศัยความสุขความเจริญเพื่อเป็นเครื่องบรรเทา รับความสุขความสบายแม้มีทุกข์ก็ มีเครื่องบรรเทา มีสุขก็เป็นความสะดวกสบายในภพชาตินั้นๆท่านจึงสอนให้สร้างคุณงามความดีไว้เป็นเครื่องประดับใจ ไว้เป็นเครื่องส่งเสริมหรืออุ้มชูจิตใจของเราเวลาจนกรอบจนมุมจนจริงๆไม่มีที่พึ่งที่อาศัย สิ่งที่เราเคยอาศัยภายนอกมาเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อสุดวิสัยจะอาศัยสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว ก็ ไม่มีอะไรจะอาศัย นอกจากบุญจากกุศลที่เราได้สร้าง ไว้ เป็นแก้วสารพัดนึกอยู่ภายในจิตใจของเรา เกิดในภพใดชาติใด ก็มีความสุขความสบาย พอเป็นเครื่องบรรเทากันไปเรื่อยๆไม่ว่าภพใดชาติใดก็พออยู่พอเป็นพอไปไม่เดือดร้อนวุ่นวายอะไรมากนัก ผิดกับที่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องเสวยเป็นเครื่องบรรเทาเลยอยู่มากนะ คนที่คิด อยากย้ายบ้านย้ายเรือน ไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ก็เพราะความทุกข์ ยาก ความขัดสนจนใจเป็นเครื่องบีบบังคับ ไปอยู่ที่โน่น เห็นจะดีกว่าที่นี่ไปอยู่ที่นั่นเห็นจะดีกว่าที่นี่ จิตใจจึงต้องเสาะต้องแสวง ให้ไป ไปแล้วก็ อย่างว่านั่น ถ้าหากตัวของตัว ไม่มีความสามารถอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับความลำบากลำบนเช่นเดียวกับอยู่สถานที่นี่นั่นแหละ ถ้าเป็นผู้มีความสามารถอยู่แล้ว มีความสมบูรณ์พูนสุข ด้วยสมบัติเงินทองเข้าของ คนเรา ย่อมไม่คิดอยากจะย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่ที่ไหนเพราะการทำมาหาเลี้ยงชีพก็เป็นความสะดวกสบายอยู่แล้ว ก็ไม่ทราบจะโยกย้ายบ้านเรือนไปสู่สถานที่นั่นที่นี่ให้รับความลำบากลำบนวุ่นวายอะไร อยู่สบายแล้วก็อยู่ไป นี่คือความทุกข์ มันพาให้กระเสือกกระสนกระวนกระวายให้ไปที่นั่นว่าจะดีไปที่นี่ว่าจะดี ถ้าหากเจ้าของไม่ดีอยู่แล้วไปไหนมันก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้นจึงต้องธรรมของพระเจ้าจึงต้องสอนให้สร้างเจ้าของให้ดี ภพใดก็ตาม ถ้าเป็นภพของผู้ไม่มีบุญ ภพของผู้มีบาปภพภพของผู้มีบาปหนัก จะมีแต่ฟืนแต่ไฟไปทุกภพทุกชาติ ดิ้นรนกวัดแกว่งไปอยู่ตลอดเวลาด้วยอำนาจแห่ง กรรมเผาผลาญจิตใจ ในภพชาตินั้นๆหาความสุขไม่ได้ ถ้าเป็นไปเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล ไปภพใดก็มีแต่ความสุขความสบาย ไม่ดิ้นรนกวัดแกว่ง ไม่วุ่นวาย อยู่ไหนก็อยู่ได้คนเราถ้าไม่มีทุกข์มาบีบคั้นเสียอย่างเดียว แม้แต่มนุษย์เรานี้ถ้าไม่มีทุกข์มาบีบคั้นเราก็อยู่ได้ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ ยิ่งทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ด้วยแล้ว ก็อยู่ในมนุษย์นี่แหละก็เป็นมนุษย์ทั้งคนนี่แหละแต่จิตก็เป็นอริยจิต เป็นวิสุทธิจิต จิตสบายไม่กระทบกระเทือนกับอารมณ์อะไร อะไรก็เข้าไม่ถึงมีแต่ความสบายอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน หากจะมีอยู่บ้างก็เพียงธาตุเพียงขันธ์มันรบกวน เพราะความเจ็บนั่นปวดนี้ตามเรื่องของธาตุขันธ์ที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็แสดงไปตามเรื่องของมัน ส่วนจิตใจ นั้นไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นความผาสุกเย็นใจ หากว่าร่างกายไม่แตกอยู่ตั้งกับตั้งกันก็อยู่ไปได้ ไม่คิดอยากตาย เพราะไม่มีทุกข์อันใดมาบีบบังคับนี่ บุญกุศลนั่นน่ะ เป็นเพื่อนสองของเรา ในเวลาเดินทางหรือท่องเที่ยวในสังสารวัฏ คือความหมุนไปเปลี่ยนมาแห่งภพแห่งชาติมีกุศล สมภารที่เราสร้างไว้เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเพื่อนสอง นึกถึงอะไรก็เป็นมาเกิดมา สนองความต้องการให้มีความสุขความสบาย อยู่ภพใดชาติใดก็พออยู่ ถ้ามีบุญ บุญคือความสุข ความสุขไม่ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่าว่าแต่มนุษย์เราต้องการเลย เขาก็ต้องการเช่นเดียวกับเรา แต่เขาไม่มีความเฉลียวฉลาดเหมือนมนุษย์พอที่จะสร้างความสุขขึ้นที่ จิตใจได้เหมือนเราเท่านั้นเขาก็อยู่ตามประสาของเขาไป เราเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าสัตว์และมีศาสนา เครื่องชี้แนวทางฝ่ายเหตุให้เราได้ดำเนินด้วยความถูกต้องและเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาคือความสุขความพึงใจ ภายในใจของเรา จิตใจเมื่อมีบุญมีกุศล อยู่ก็พออยู่ไปก็พอไป ไปไหนก็พอไป เพราะ มีความชุ่มเย็นอยู่ภายในตัวอยู่แล้ว จึงสอนให้สร้างตรงนี้ใจเป็นของสำคัญมากยิ่งกว่าวัตถุ สิ่งใดทั้งสิ้น ใจเป็นรากเป็นฐาน ใจเป็นผู้ ท่องเที่ยว ในภพน้อยภพใหญ่ ตามท่านกล่าวไว้ว่าอเนกชาติสั่งซ่ารัง สันทาปิสั่งอนิปิสั่ง ดังนี้เป็นต้น การท่องเที่ยวในวัฏสงสาร นับประมาณไม่ได้ มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ บัดนี้เราได้ทำลายแล้ว ซึ่งกงจักรเครือวิชา ได้สิ้นสุด ลงไปแล้ว บัดนี้เราเป็นผู้ไม่เกิดอีกแล้ว นี่คือพระอุทานของพระพุทธเจ้า ที่ทรง ลื้อ กงจักร ที่พัดผันอยู่ภายในจิตใจ ให้ได้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในภพน้อยภพใหญ่ สิ่งนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วเหลือแต่วิวัฏ วิวัตตะคือไม่หมุนเป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆนี่ก็หมายถึงใจ เราทุกคนมีวาสนาด้วยกัน พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไม่ให้ประมาทอำนาจวาสนาของกันและกัน เพราะมีอยู่ภายในจิตใจโดยเฉพาะ ไม่เป็นสิ่งที่จะมาออกร้านค้าขายเหมือนสิ่งของต่างๆ แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตฝังอยู่อย่างลึก ไม่มีใครทราบแม้ตัวเองก็ยังไม่อาจทราบได้เพราะมีสิ่งหนึ่งปิดบังอยู่ภายในตัวของตัวเราเอง แต่พอที่จะทราบได้ว่าเรามีความเชื่อความเลื่อมใส ในศาสนธรรม พอใจในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา นี่เป็นเชื้อเดิมแห่งนิสัยของผู้ที่เคย สร้างคุณงามความดีเคยถือศาสนาเคยสร้างบุญญาภิสมภารมาแล้ว จึง ยึด หลักนิสัยเดิมนี้ไว้ พอใจกับการบำเพ็ญของตนที่เคยเป็นมา แม้เราจะจำไม่ได้ว่าเราเกิดภพใดชาติใดได้เคยสร้างคุณงามความดีอย่างนี้หรือไม่ประการใดก็ตาม เราก็ถือเอา ความเป็นของใจเราซึ่งแสดงอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นสักขีพยานได้เลย จิตเคยอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น นี่เป็นหลักใหญ่ วาสนาอยู่ที่ใจ สร้างแล้วก็รวมเข้าไปสู่ใจสู่ใจโดยลำดับลำดับ เมื่อวาสนาบารมีของเราแก่กล้าแล้ว เรื่องมีวาสนามากน้อยหากจะรู้ภายในตัวของเรานั่นตอนนั้นเป็นตอนที่เปิดเผยเต็มที่แล้ว เจ้าของเห็นได้อย่างชัดเจนได้ชมสมบัติ คือ ธรรมชาติอันล้นค่าอยู่ภายในจิตใจของตน ทำให้เราเกิดความภาคภูมิ ในการบำเพ็ญของเรา แม้ชาติปัจจุบัน ถ้าหากเราระลึกชาติใดไม่ได้เราก็ได้ภาคภูมิจิตใจว่าเราได้เคยทำมาอย่างนั้นอย่างนั้น จิตใจของเราจึงได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่อย่างนี้เป็นต้น เป็นสิ่งที่ส่อให้เราเห็นได้อย่างชัด ในโลกนี้ภพภูมิของสัตว์นั้นน่ะ มีมากนับเป็น เราอย่านับเพียงหมื่นหมื่นแสนแสนภพภูมิเลย มีมากกว่านั้น ที่จิตมีทางที่จะเป็นไปได้ต่างๆนานา เพราะสิ่งที่ไม่แน่นอน เหล่านี้แหละ และสิ่งที่ไม่ไว้ใจเหล่านี้แหละ มีมาก ซึ่งมีมาก พระพุทธเจ้าจึงสอนลง ในจุดรวม ว่าผู้ใดเป็นผู้ที่จะไปสู่ในภพชาติใดๆต้องขึ้นอยู่กับจิตนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นจงสร้างจิต ฝึกฝนอบรมจิตให้ดี เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าอบรมจิตนี้ ด้วยดีคือโดยศีลโดยธรรมแล้วจะมีสักกี่ ร้อยละกี่ร้อยล้าน ภพ ภูมิของสัตว์ก็ตาม จิตจะ เกิดในภพภูมิที่ดีเท่านั้น เหมาะสมกับ วาสนาบารมีของตน สิ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะไปหมด กับจิตดวงที่มีความดี ถ้าจิตไม่มีความดีสิ่งเหล่านั้น มันใกล้อยู่มาก ใกล้กับจิตดวงนี้ ที่จะสวมใส่เข้าไปได้อย่างง่ายดาย พระพุทธเจ้าต้อง กีดต้องกันเอาไว้ ด้วยพระโอวาทคำสั่งสอนให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พินิจพิจารณาและประพฤติปฏิบัติตาม ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำ ไม่เป็นอย่างอื่น สุขโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญย่อมนำมาซึ่งความสุขแน่ สุขทั้งชาตินี้สุขทั้งชาติหน้าภพหน้า สุขไม่มีจืดมีจาง สุขสุขไม่เบื่อ ก็คือสุขด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลคือความสุขใจ ขอให้พากันอุตสาห์พยายาม นี่เรามาบำเพ็ญ เป็นการเป็นเวลาเพราะเราเป็นฆราวาส ต้องวิ่งเต้นขวนขวายเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อ ญาติเพื่อวงเพื่อ ผู้เกี่ยวข้อง มากน้อย มนุษย์เราอยู่ที่ไหนต้องมีความวุ่นวายกับ กิจการงานเหล่านี้เหมือนเหมือนกันหมด อันนั่นเป็นความจำเป็นส่วนหนึ่ง ที่เราจะต้องทำส่วนจิตใจคือการสร้างบุญสร้างกุศลก็อย่าปล่อย อย่าลดละให้พยายามทำเป็นคู่เคียงกันไป ข้างนอกสมบัติภายนอกเราก็มี อาศัยได้ตลอดไป สมบัติภายในเราก็มี อาศัยได้ตลอดไปเช่นเดียวกันกับสมบัติภายนอก และเป็นสมบัติที่เฉพาะของตัวและบุคคลบุคคล ที่จะต้องพึ่งพิงอิงอาศัยสมบัติอันนี้ อันเป็นแก้วสารพัดนึกอยู่ภายในจิตใจ ให้มีความสุขความเจริญ ในภพชาติต่อไป สมกับมนุษย์เรามีปัญญาเฉลียวฉลาดคาดหน้าคาดหลังเพื่อตัวเองได้โดยถูกต้อง และบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนซึ่งเป็นสวากขาตธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วเราก็ไม่ผิดหวัง อยู่ในโลกนี้ก็เกิดถูกต้องเหมาะสมแล้วคือภูมิมนุษย์ ภพหน้าก็ จำต้องเหมาะสมเช่นเดียวกันเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลเป็น ผู้พาให้เกิดเป็นผู้พาให้เป็น นี่คือความแน่ใจของผู้สร้างบุญฉะนั้น ในวสานแห่งการแสดงธรรมนี้ ขอบุญญานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ จงคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจอย่าได้มีโรคา พยาธิอันใดมาเบียดเบียนทำลายให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดี เต็มสติกำลังความสามารถของตนจนถึงวันอวสานสุดท้าย ให้สมกับความมุ่งมั่นปรารถนาดังที่ท่านทั้งหลายมุ่งไว้แล้วโดยทั่วกัน จึงขอยุติเพียงเท่านี้